และนี่ก็คือ สิบ วิธีการดูแลหลังการปลูกผม ต้องบอกเลยนะครับว่าการดูแลหลังจากการปลูกผมไปแล้วนั้นก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลย ที่จะทำให้กราฟผมที่คุณอุตส่าห์เจ็บตัวมาปลูกนั้นรอดชีวิต กลายเป็นผมที่ปลูกขึ้น และอยู่กับคุณไปในระยะยาวครับ ข้อที่หนึ่ง นอนยกศีรษะสูง สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ขอยาวๆประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จนรากผมติดดีนะครับ ข้อที่สอง อย่าไปแกะ อย่าไปเกา หรือไปสัมผัสบริเวณที่เราปลูกผมไปนะครับ เพราะถ้าเกิดเส้นผมหลุดติดนิ้วมือเรามาครับ ตรงนั้นจะแหว่งเป็นรูโบทันทีเลยนะครับ ข้อที่สาม ดูแลความสะอาดของหนังศีรษะดีๆนะครับ มาล้างแผลกับทางคลินิกที่คลินิกได้นัด หนึ่งถึงสอง วันแรก และทำการสระผมตามคำแนะนำทุกวันจากที่เราแนะนำไปด้วยนะครับ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงความร้อนสูงๆ เช่น ออนเซ็น สตีม ซาวน่า หรือแดดแรงๆจัดๆนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลไม่ดีต่อกราฟผมได้นะครับ ข้อที่ห้า งดออกกำลังกายก่อนเลย อย่างน้อย สาม วันนะครับ ส่วนอยากจะเล่นอะไรในระหว่างนี้ปรึกษาแพทย์ได้เลยนะครับ เรามีทางเลือกในการออกกำลังกายเฉพาะทางให้อีกครับ ข้อที่หก งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนครับ เดี๋ยวจะมีเลือดออกตามปากแผลที่ยังปิดไม่สนิทดีนะครับ ข้อที่เจ็ด ใครสูบบุหรี่งดไปเลยนะครับ บุหรี่ทำให้กราฟผมตาย เลือดไปเลี้ยงหนังศีรษะน้อยลงครับ ข้อที่แปด ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทางคลินิกและแพทย์แนะนำนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกออกแบบมาสำหรับบาดแผลจากการปลูกผมและการดูแลกราฟผมทั้งนั้นเลยครับ ข้อที่เก้า มาติดตามอาการตามที่แพทย์นัดทุกครั้งด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระยะต่างๆที่มีความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องติดตามดูครับ และข้อที่สิบ เข้ามาฉายแสงเลเซอร์สีแดง แอล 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 ที ตามระยะต่างๆด้วยนะครับ แสงเลเซอร์ตัวนี้จะช่วยทำให้แผลสมานไวขึ้น รวมถึงกระตุ้นรากผม ไม่ว่าจะผมปลูกหรือผมเดิมที่คุณมีอยู่ด้วยนะครับ และนั่นก็คือ สิบ ข้อที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ไว้นะครับ เพราะผมที่ปลูกมาจะอยู่รอดหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันปลูกเท่านั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณดูแลหลังจากนั้นดีแค่ไหนด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ หรือกำลังศึกษาเรื่องของการปลูกผมอยู่ อยากจะเข้ามาปรึกษากับผมก็สามารถนัดหมายมาเจอผมได้ที่ BEQ Hair Center นะครับ